สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวจอของ Samsung A22 4G นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปคุณภาพของจอเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จอทางร้านจะมี 2 แบบนะคะ จะมีจอเทียมกับจอ LED นะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอ LED นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปเราก็จะมาดูว่าคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ด้านล่าง ค่อนข้างจะเนียนเลยนะคะ อันนี้มีฟิล์มกระจก ติดให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมา ดูที่ความสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ลองปรับแสงสว่างให้สูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ เราจะได้ดูว่าตรงไหนมันทัชได้ ตรงไหนมันทัชไม่ได้นะคะ ถ้าตรงไหนทัชไม่ได้มันก็จะ ไม่มีสีแดงๆนะคะ นี่ อันนี้ทัชได้ทุกจุดนะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ นี่นะคะ
เข้ามาได้เลยจ้า
หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกเลยนะคะ
ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะพี่เข้ามาได้เลย
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถทักมาได้ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
E1 7โฟใช่ไหม